ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ยายายาวิเศษคุณคือยาวิเศษลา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 ยายายาวิเศษคุณคือยาวิเศษลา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 ยายายาวิเศษคุณคือยาวิเศษลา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  ขอรับยาทุกวันเลยครับ
เจี๊ยบ
ทีนี้มึงลองเปิดอีกรอบ
มาเล่นกูได้แค่รอบเดียวค่ะ
นั่นแหละความลับของผมเขากัปตัน อะไรที่มึงรู้แล้วมึงก็จะไม่กลัว
ลองฟังอีกครั้งดูนะ
ครับ
ทุกครั้งที่ผมไปนั่งบนเตียงหมอฟันน่ะมันทำให้ผมนึกย้อนไปวันนั้น
ไม่ต้องกลัวนะ พี่อยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน
ตลกกว่าที่ผมเป็นเบียวขนมหวานอะ
ถ้าพี่คิดงั้นจริงนะ วันนั้นก็คงไม่พูดแบบนั้นกับน้องหรอก คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าการแปรงฟันแรงๆจะทำให้สะอาดแต่จริงๆแล้วมันคือการทำลายผิวเคลือบฟันวิธีที่ถูกก็คือใช้แปรงขยับเบาๆบริเวณคอฟันจากนั้นค่อยๆปัดลงมาเบาๆถ้าเป็นข้างล่างก็ทำเหมือนกัน
โอ้ยพี่ผมมาทำฟันนะไม่ได้มาเรียนแปรงฟันแบบเด็กอนุบาลอะ
การที่คนเราฟันผุมันฟ้องว่าเราใช้ชีวิตอะไรผิดบางอย่าง ถ้าน้องยังทำเหมือนเดิมเดี๋ยวก็ได้กลับมาเจอกันอีก เอ๊ะ หรือว่าน้องอยากเจอพี่อีกเหรอ
ถ้าพี่พูดจาไร้สาระแบบนี้ผมไปก่อนนะ
เดี๋ยวทวนการบ้านให้ฟังก่อน
ข้อหนึ่งแปรงฟันให้ถูกวิธีจะมีสอบด้วย
ข้อ2
ระวังที่อุดฟันหลุดของแข็งของเหนียวให้งดไปก่อน
ข้อ3
ข้อ3เฮ้ยพี่บอกมาแค่2ข้อนี่
เอาเหรอเอ้าคิดว่าให้ไป3แล้วเนี่ย
ซื้ออะไรมาเยอะแยะวะ
อ๋อวันนี้กูเจอยายคนนึงเขาหาขนมขายเลี้ยงหลานที่พิการกูก็สงสารก็เลยเหมามาให้มึงไลฟ์
เพื่อนกูใจบุญเหมือนกันนะเนี่ย
มีอะไรบ้างวะ
ก็มีเนี่ยกะละแมตังเมตุ๊บตับก็ทอฟฟี่กวน
นี่มึงตลกกับกูปะเนี่ยกูเพิ่งไปอุดฟันมามึงจัดให้กูครบเลยทั้งของแข็งของเหนียว
เอากูจะไปรู้ไหมเล่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกินเอง
โอ้โห เพื่อนกูโชว์ปากขนาดเนี้ย เงินเหลือจ่ายค่าหอแล้ววะ
สบายเหลือตั้งหลายอาทิตย์วะ
หลายอาทิตย์ก็เชียร์แล้วมันลืนแล้วนะเว้ย
บ้ามึงจำผิดแล้ว ดูดิ ไม่ใช่มันลืน แต่เป็นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ ทำไงอะไอ้กั๊ก มึงเอาไปคืนยายเขาเลยไอ้เหี้ย เซอร์ไพรส์ ไม่ใช่คนดูนะครับที่เซอร์ไพรส์ พวกเราเนี่ยที่เซอร์ไพรส์
คือพวกเราไปเหมาขนมช่วยคุณยายมาครับก็ถ้าใครอยากสมทบทุนพวกเราก็กดหัวใจไว้ได้เลยนะครับ คุณอังกฤเบิร์ดคอมเมนต์ว่าถ้าน้องซองกินตังเม donate ให้100อ่ะ
โอ้โห เรื่องของยากซะด้วย
เฮ้ยคุณอีเวนขอ challenge ถ้ากินหมดใน30วิให้500อ่ะ
500ไอ้กั๊กจำเวลา
ไปหนึ่ง
ช้าๆหน่อยดิวะ
กูเพิ่งหนึ่งเอง 2 3 4
สุดท้ายทันไหม
ทันครับ
แล้วเสียอะไรไปบ้าง
ทุกอย่างที่พี่อุดให้ ติดมากับตังเมหมดเลย พี่ครับ พี่ช่วยอุดฟันให้ผมหน่อยได้ไหม
ไม่ เตือนแล้วใช่ไหมให้ระวังอ่ะ
รอบนี้ผมจะระวังไม่ดื้อไม่สนครับ โอ้ปวดฟันมากเลยทำไงดีเนี่ย โอ้พี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมอะ ปวดจะตายเหรอเนี่ย พี่ครับ โอ้ โอ้ พี่ครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ ปวดฟันมากเลยจะตายเหรอเนี่ย
สุดท้ายทำไหม
ก็ทำ
แล้วเสียอะไรไปบ้าง
กูไม่ได้เสียคำพูดนะเว้ย ก็คนไข้เดือดร้อนนะให้กูทำไง
กูยังไม่ได้ว่าเลยดิ
มึงก็รู้กูไม่ชอบคนไข้ที่ไม่ดูแลตัวเองที่สุด พอน้องสัญญากูหรอกนะว่าจะไม่ไลฟ์แล้วอะ กูเลยยอมช่วย
เอาดีๆ มึงโกรธที่น้องเขาไม่แคร์ตัวเองหรือไม่แคร์คำเตือนมึงกันแน่วะ
5 6 7 8 9 10อันนี้รวมกับโดเนทเมื่อคืนอ่ะก็ยังขาดอีก 2,000 อ่ะ
ถ้าไม่จ่ายภายในวันนี้มีหวังโดนตัดน้ำตัดไฟแน่เลยว่ะ
หรือว่า ถึงเวลาที่มึงต้องเอาทองที่เก็บไว้เอามาใช้แล้ววะ
ทองอะไรวะ
ก็ตอนมึงเมาอ่ะมึงบอกกูว่า มึงมีทองที่เก็บไว้นี่
กูก็พูดไปเรื่อย มึงจะเอาอะไรกับคนเมาวะ
งั้นเอาไงอ่ะ หรือว่า จะติดเขาไว้ 2,000 ก่อน ก็ให้เขาตัดน้ำกูเยี่ยวลงขวดได้นะเว้ย
โอ้ยเพื่อนรัก งั้นมึงรอนี่แหละ ดูกูไปคุยกับเขาดู
คุย
พี่ เห็นลุงเจ้าของหอปะ ไปหาเขาที่ห้องเราไม่เจออะ
ไม่เห็นอะแล้วหาลุงเขาทำไมอะ
ก็จะมาเลื่อนจ่ายค่าหอนิดหน่อยช่วงนี้ช็อตอะ แต่ผมขอบ่นหน่อยเหอะอยู่หอนี้มา3 ปีค่าหอห้ามเลทแต่รีบเสียเป็นชาติแล้วซ่อมไม่เสร็จสักทีทำอะไรไม่ได้ตั้งแต่จะแช่ง ให้ผลกรรมไปตกอยู่กับลูกกับหลานมันขอให้มันได้ใช้ในบันไดตลอดชีวิต ลุงครับช่วงนี้ช็อตอะขอเลื่อนจ่ายค่าหอได้ไหม
โอ้ยลุงแค่ผู้จัดการมีอะไรไปขอเจ้าของหอเขานู่น
พอดีแม่พี่เป็นเจ้าของหอนี้อะ
แล้วพี่มาทำอะไรที่มินิมาร์ทอะ
ก็แม่พี่ขี้เหนียว พอขาดคนปุ๊บ ผลกรรมเลยตกที่ลูกมันปั๊บ
แล้วก็ไม่บอก พี่สุดหล่อครับ ช่วยลดค่าหอให้หน่อยได้ไหมอะ ช่วงนี้ไม่มีตังค์จริงๆนะครับ นะ นะ
ไม่
ก็พี่นั่นแหละ ไม่ยอมให้ผมไลฟ์อะแล้วผมจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายอะแค่พูดก็ปวดฟันอย่างแล้วเนี่ย โอ้ โอ๊ย กินข้าวได้เปล่าก็ไม่รู้เนี่ย โอ๊ย โอ๊ย
เออ ก็ได้
ใจดีแบบนี้ มีแต่ใช่ไหม
แต่ว่าน้องซองเนี่ย ต้องมาเป็นเลขาให้พี่เจ1 อาทิตย์ ตกลงไหม ว่าไง
เออ ฮัลโหลครับ เรื่องงานพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่ ถ้างั้นก็รีบไปนอนไป เจอกันที่สวนมหาลัย6 โมงเช้า อย่ามาสายนะครับคุณเลขา